และคลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการปลูกตอหนามดำ ปลูกยังไงไม่ให้เน่า แล้วก็มีวิธีการดูแลหลังจากการปลูกยังไงให้รอดค่ะ นี่คือตอหนามดำหรือตอ harrisia jusbertii หากเราซื้อมาแบบไม่มีรากแบบนี้ จะมีวิธีการปลูกยังไง สิ่งสำคัญเลยนะคะ แผลต้องแห้งสนิทแบบนี้ หรือถ้าใครตัดสดควรจะทิ้งแผลให้แห้ง 2 อาทิตย์ จะทาปูนแดงเพื่อให้แผลแห้งเร็วก็ได้ หรือจะไม่ทาแบบนกก็ได้ สีดำๆตรงแผลเมื่อกี้เป็นคราบยางของเขานะคะ ไม่ได้เน่า วัสดุที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับกับดินปลูกตอ นกก็จะใช้ดิน2ส่วนกับขุยมะพร้าว1ส่วนผสมให้เข้ากัน แบบนี้ค่ะ หรือจะใช้ดินถุงผสมมูลสัตว์ก็ได้ ดินถุงก็คือดินที่เราซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป 4 ถุงร้อย 5 ถุงร้อยค่ะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสใส่ให้เขานิดหน่อย หรือถ้าไม่ใส่ออสโมโคสก็สามารถใช้มูลสัตว์แทนได้ เราก็จะใส่กาบมะพร้าวสับลงไปรองก้นกระถาง เพื่อไม่ให้ดินปลูกไหลลงเวลาที่เรารดน้ำ กระถางก็ไม่จำเป็นจะต้องไซส์ขนาดของนกนะคะ ก็คือใหญ่ก็ได้ ใหญ่ยิ่งดี ใส่ดินปลูกลงไป แบบนี้เลยค่ะ ตอหนามดำจะมีความทนทานกว่าแคคตัสเล็ก เพราะฉะนั้นสูตรดินปลูกเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องพิเศษเหมือนต้นแคคตัสของเรา จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสลงไป เพิ่มสารอาหารนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นำตอของเราเนี่ยปักชำลงไปเลย ขุดหลุมนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ชำได้ง่ายๆ อาจจะต้องปักลงไปลึกนิดนึง เพราะว่าตอหนามดำค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมาก อาจจะทำให้ล้มได้ จากนั้นก็ใส่ดินลงไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ดินปลูกตอไม่จำเป็นจะต้องเป็นดินปลูกแคคตัสก็ได้ ข้อดีของตอหนามดำ ถ้าเรานำไปกราฟแคคตัสเล็กแล้ว จะสามารถอยู่ได้นาน ไม่โทรมง่าย ราคาก็จะค่อนข้างสูงค่ะ จากนั้นก็โรยหินโรยหน้ากระถางเพื่อที่จะพยุงลำต้น นกแนะนำให้โรยหินนะคะ เพราะว่าตอชนิดนี้มีน้ำหนักล้มง่าย เวลาที่เรารดน้ำ บางครั้งก็อาจจะเอียงไม่สวยงามค่ะ ดังนั้นหินก็จะช่วยพยุงลำต้นของเขาไว้ไม่ให้ล้ม ก็สำคัญนะคะ ส่วนการดูแลเรื่องแดด นกแนะนำว่าหลังจากที่เราปักชำใหม่ๆเนี่ย ยังไม่ควรที่จะเอาออกไปสู่แดดจัด ส่วนตัวนกเอง นกก็จะวางไว้ที่ที่แดดรำไร ภายใต้โรงเรือน ก็ใช้สแลนลดแสงลง 50% ค่ะ ช่วงที่รากยังไม่มาควรที่จะงดแดดจัดไปก่อน การรดน้ำช่วงที่ปักชำใหม่ๆ ก็รดทุก 3-4 วันครั้ง รดไม่มาก รดพอชุ่มแบบนี้ค่ะ หลังจากการปักชำโดยประมาณแล้ว 1-2 เดือน รากของเขาถึงจะมา อายุสัก 3 เดือน เพื่อนๆก็ค่อยๆเพิ่มน้ำ ค่อยๆเพิ่มแดดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ